สวัสดีครับ ผมเซลล์คุงนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Neta v อีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาลองทำการ test ระบบ Cruise control ให้ชมนะครับ ว่าทำงานยังไงใช้ยังไงนะครับ ซึ่งก้านเกียร์ของเขาอยู่ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ซึ่งตอนนี้ นะครับ เราอยากล็อกความเร็วที่ แปดสิบ นะครับ เราตบเกียร์ลงขณะขับได้เลยนะครับ ปุ๊บเรายกเท้า แบบนี้คือ cruise control ทำงานแล้วครับนี่เรายกเท้าได้เลยนะครับ นะครับ อันนี้รถเบรกข้างหน้านะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแซงก่อน โอเค เอ่อ อ่ะ เราอยากเพิ่มความเร็วนะครับ เราสามารถควบคุม ความเร็วผ่านพวงมาลัยได้นะครับ multifunction นะครับ กดขึ้นทีละหนึ่งก็คือความเร็วขึ้นทีละหนึ่งนะครับ ถ้าเราโยกขึ้นค้างมันจะความเร็วขึ้นทีละห้าครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับผม อ่า ส่วนระบบจะยกเลิกก็คือเราแตะ เบรกครับผมปึ๊บ อ่า ระบบยกเลิกให้แล้ว ไฟก็จะหายไป ไฟคืออะไร ไฟตรงนี้นะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้ขึ้น นั่นหมายความว่าขณะนี้เราใช้ cruise control อยู่นะครับผม เป็นไงครับ ก็ถือว่าการใช้งานเดินทางระยะสักร้อยสองร้อยโลเนี่ย เรา ถือว่าค่อนข้างสบายเลยครับ ถ้าเราใช้ฟังก์ชันนี้ช่วยนะครับผม ซึ่งวันนี้เซลล์คุงก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สำหรับวันนี้ เอ้ย เดี๋ยวปิดท้ายผมขอ โหมดสปอร์ตสักสักช่วงหนึ่งได้ไหมอ่ะ นี่แปดสิบนะ แต่ผมขอกดให้ดู โอ้นายรถมันแรงอ่ะพี่ รถมันแรงจริงนะ <laughs> โอเคครับผม โอเค ไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ใครอยากให้สอนทำคอนเทนต์อะไร ติดต่อได้เลยนะครับ แจ้งได้เลย สวัสดีครับ